ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาทำวิดีโอสนอง need ของแฟนช่อง Chanee Mee Cheese อีกแล้วนะคะ นั่นก็คือการขอ titre de séjour หรือว่าวีซ่าปีที่ 2 หรือเป็นบัตร de séjour หรือว่าบัตรต่างด้าวนั่นเองนะคะสำหรับสะใภ้ฝรั่งเศสหรือว่าเขยฝรั่งเศสที่มาอยู่ประเทศฝรั่งเศสในปีแรกเนี่ยคุณก็จะมีวีซ่าที่ติดมากับพาสปอร์ตหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะวีซ่านี้นะคะจะเทียบเท่ากับวีซ่าปีแรก ซึ่งจะเรียกว่า Visa long séjour ส่วนปีที่ 2 นะคะ คุณก็จะได้บัตรต่างด้าวหน้าตาอย่างนี้ค่ะ แต่ไม่ได้อัตโนมัตินะคะ จะต้องไปต่อเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะก็จะมาแชร์ว่าจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง มาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนที่บัตรจะหมดอายุ 2 เดือน หรือบางเขตนะคะ 3 เดือนเนี่ย ก็ให้เข้าไปที่ préfecture เพื่อที่จะขอ list เอกสารนะคะ ซึ่งหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ คล้ายๆอย่างนี้นะคะ แต่ละเขตน่าจะให้ต่างกัน บนหัวมันนะคะก็จะเขียนว่า liste de pièces justificatives pour la délivrance d'un titre de séjour ด้านล่างนะคะก็จะเป็น carte de séjour temporaire เป็นอันนี้นะคะที่เราจะต้องใช้ ซึ่งบางเขตนะคะก็จะต้องไปต่อคิวเข้าไปเองเพื่อที่จะไปขอเอกสารตัวนี้ และก็จะขอคิวในวันที่จะเอาเอกสารทั้งหมดเนี่ยไปให้ที่ préfecture หรือบางเขตนะคะเขาจะใช้การจองผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ ซึ่งเวลาจองผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็จะมี list เอกสารให้ดูนะคะว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง และให้จองวันที่จะเข้าไปเอาเอกสารไปให้เขา หรือบางเขตเนี่ยก็ให้ใส่เอกสารไปในซองนะคะ แล้วก็หย่อนตู้เลย จะไม่ต้องเจอเจ้าหน้าที่เลย อันนี้ปุ้มขอแชร์ประสบการณ์ของเขตที่ปุ้มอยู่นะคะ เขตที่ปุ้มอยู่เนี่ยคือต้องไปด้วยตัวเอง ไปขอเอกสารตัวนี้และไปขอจองคิวในวันเดียวกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะให้วันที่จองคิวก่อนที่บัตรจะหมดอายุประมาณ 1 เดือนหรือว่าใกล้หมดอายุนะคะ แล้วแต่ว่าคิวจะว่างหรือเปล่า หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นวันที่เราต้องเอาเอกสารทั้งหมดที่อยู่ใน list ที่เราต้องเตรียมเนี่ยนะคะ เอาไปให้เขาและอันนี้สำคัญค่ะ คือจะต้องพาคุณสามีหรือคุณภรรยาที่เป็นชาวฝรั่งเศสไปโชว์ตัวด้วยนะคะ หรือ กรณีที่คุณสามีเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศอย่างเช่น เมืองที่ปุ้มอยู่เนี่ย บางคนเนี่ยมีสามีเป็นทหารนะคะ เขาก็อนุโลมให้ได้ค่ะ ต้นสังกัดของบริษัทที่สามีทำงานอยู่ หรือว่าต้นสังกัดของทหารอะไรต่างๆ เนี่ย เราสามารถขอให้เขาออกเอกสารได้ว่าช่วงนี้ช่วงนี้คุณสามีไม่อยู่ไปทำงาน แล้วก็แค่ให้เซ็น เอาไปยื่นก็จบแล้วค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรถ้าสามีไม่อยู่ แต่มันจะต้องมีเอกสารตัวหนึ่งที่คุณสามีจะต้องเซ็นว่ายังอยู่ด้วยกัน อันนั้นเราก็ให้เขาเซ็นให้ก่อนที่เขาจะเดินทางนะคะสำหรับค่าบัตรในปีแรกนะคะ จะต้องจ่าย 225 ยูโรค่ะ นี่คือในกรณีปกตินะคะ สำหรับคนที่เข้ามาอย่างถูกต้องขอวีซ่า de long séjour มาอย่างถูกต้อง แต่สำหรับคนที่เข้ามา ด้วยวีซ่า อื่นๆ อย่างเช่นวีซ่าท่องเที่ยวแล้วแบบแต่งงานเลยแล้วคุณสามีให้อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งกรณีนี้นะคะ จะต้องจ่ายเพิ่มอีก 200 ยูโรค่ะ ก็น่าจะรวมเป็นประมาณ 425 ยูโร ถ้าไม่ทำความผิดอื่นๆนะคะ อย่างเช่นอยู่เกินวีซ่าหรืออะไรต่างๆ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างค่ะ แต่ละเคสเนี่ยต่างกัน ของปุ้มวันนี้เป็นการแชร์เคสปกตินะคะ โอเคค่ะสำหรับเอกสารที่ต้องใช้ นี่เลยค่ะสำหรับการต่อครั้งแรกเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยค่ะว่า première demande เอกสารที่ต้องใช้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือ Visa de long séjour ก็คือวีซ่าที่ติดอยู่ในพาสปอร์ตนะคะ ให้ Copy หน้านั้นให้เขาค่ะ แล้วก็เอาพาสปอร์ตตัวจริงไปด้วย 2 ค่ะ Justificatif d'état civil et de nationalité เอกสารที่ใช้นะคะ 1. พาสปอร์ตซึ่งเวลา Copy เนี่ยก็จะต้องเอาหน้าพาสปอร์ตที่มีรูปของเรา หน้าที่มีวีซ่าอยู่ และก็หน้าที่ ประทับตราว่าเราเข้ามาฝรั่งเศสวันไหนนะคะ 2 ค่ะ Un extrait d'acte de naissance avec filiation ou une copie intégrale d'acte de naissance ซึ่งก็คือใบสูติบัตรของเรานั่นเองนะคะ อันนี้นะคะเป็นสูติบัตรของประเทศไทยหรือใบรับรองเกิดที่ออกให้โดย รัฐบาลไทย ถ้ามีอยู่แล้วซึ่งก็ต้องมีเนาะเพราะว่าตอนแต่งงานคุณก็ต้องมีใช้ใบนั้นได้เลยค่ะ เราสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ว่าคนไทยมีสูติบัตรแค่ใบเดียวตั้งแต่เกิดยันเสียชีวิต เราไม่ได้มีสูติบัตรใหม่ทุก 3 เดือนแบบคนฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งสำหรับเรื่องใบเกิดเนี่ยนะคะ บางเขตก็ขอบางเขตก็ไม่ขอนะคะ อย่างเขตที่ปุ้มอยู่เนี่ยเขาขอค่ะ แต่สำหรับคนที่กลัวว่าจะมีปัญหา ก็เตรียมไปก็ได้ค่ะ ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ขอก็ไม่ต้องให้ค่ะ อันนี้เป็น trick เล็กๆ น้อยๆนะคะ 3 ค่ะ ถ้ามีลูกก็ให้เอา Acte de naissance ของลูกไปด้วยนะคะ ของลูกเนี่ยง่ายเพราะว่าเป็นเด็กฝรั่งเศสนะคะ ก็สามารถขอ l'acte de naissance ได้ที่ mairie ที่คุณอยู่นะคะ แป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะ เอกสารตัวต่อไปนะคะ Justificatif de domicile datant de moins de 3 mois ก็คือเอกสารการยืนยันที่อยู่นะคะ ที่มีอายุน้อยกว่า 3 เดือน เอกสารพวกนี้ที่ใช้นะคะก็อย่างเช่น บิลค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊ส หรือว่าเป็นใบที่จ่ายภาษีนะคะ เรียกว่า taxe habitation คือเป็นเอกสารอะไรก็ได้ค่ะ ที่ยืนยันที่อยู่ของเราในช่วง 3 เดือนก่อนที่จะขอ carte de séjour ใบแรกนะคะ เอกสารตัวต่อไปนะคะ รูปถ่ายค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ รูปถ่ายที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็จะมีตู้ถ่ายนะคะ หน้าตาอย่างนี้ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะ เอาไปใช้ทำอะไร รูปที่ใช้นะคะก็เป็นรูปไซส์มาตรฐานที่ใช้ในการติดต่อราชการกับประเทศฝรั่งเศสนะคะ ถ้าใครที่ไปถ่ายรูปที่ร้านนะคะ ก็แค่บอกเขาว่าเราจะเอาไปทำบัตร titre de séjour เขาก็จะถ่ายให้ถูกต้องไม่ต้องกังวลนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าใครลืมรูปถ่ายหรือว่าไม่ได้ถ่ายรูปไปก่อนที่ préfecture เขตต่างๆนะคะเขาก็จะมีตู้แบบนี้บริการนะคะ ขอเตือนขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าใครที่ถ่ายรูปกับตู้นี้นะคะ เตรียมไฟส่องหน้าไปด้วยค่ะ แต่งหน้าให้ชัดๆนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ย carte de séjour ที่คุณได้เนี่ยจะแบบว่า อันนี้อีแม่พลาดมาแล้วค่ะ เอกสารตัวต่อไปนะคะ อันนี้เป็นของเขตปุ้มที่เขาขอนะคะ นั่นก็คือ Certificat médical délivré par l'OFII นั่นก็คือใบที่เราไปตรวจสุขภาพกับ OFII นะคะ ตอนที่เรามาถึงใหม่ๆ ถ้าใครยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็กลับไปดูวิดีโอ สิ่งที่มาดามฝรั่งเศสต้องทำนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ 4 episode ด้วยกัน อันนั้นนะคะจะบอกไปหมดเลยว่าเอกสารที่เราควรเก็บไว้ใช้ตอนขอบัตรปีต่อไปเนี่ยมีอะไรบ้าง ตอนนี้แหละค่ะได้ใช้แล้วนั่นก็คือใบ certificate จากคุณหมอนะคะ ว่าสุขภาพเราแข็งแรงดี เราได้ตรวจสุขภาพกับ OFII นะ เอกสารตัวต่อไปนะคะ Certificatif de mariage นั่นก็คือ l'acte de mariage นะคะพอเราแต่งงานเราก็จะได้ acte de mariage นะคะ ซึ่งหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ และเอกสารนี้นะคะมีอายุ 3 เดือนค่ะ เวลาเราจะไปขอบัตร titre de séjour นะคะ เราก็สามารถขอ l'acte de mariage ได้นะคะ ขอที่ mairie ที่เราแต่งงาน หรือขอบนอินเทอร์เน็ตนะคะ เดี๋ยวเขียนลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ เราสามารถขอบนอินเทอร์เน็ตได้เลยอ๋อมีtrick ให้นิดนึงนะคะสำหรับ l'acte de mariage เนี่ยเราสามารถขอเป็นภาษาต่างๆ ในกลุ่มประเทศยุโรปได้นะคะ ขอเป็นภาษาอังกฤษได้สะดวกดี เพราะตอนนั้นเนี่ยขอเพื่อที่จะขอวีซ่าไปประเทศอังกฤษ อย่าลืมนะคะว่า Acte de mariage ต้องมีอายุน้อยกว่า 3 เดือนค่ะ เอกสารตัวต่อไปนะคะ เป็นเอกสารของคุณสามีหรือคุณภรรยานะคะ นั่นก็คือ Nationalité française du conjoint นั่นก็คือ carte nationale d'identité ก็คือบัตร ID card ของคุณสามีนั่นเองนะคะ เอกสารตัวต่อไปค่ะ นั่นก็คือเอกสารที่ยืนยันว่าคุณใช้ชีวิตร่วมกันค่ะ เรียกว่า Communauté de vie เอกสารที่จะกล่าวต่อไปนี้นะคะ จะต้องเป็นเอกสารที่มีชื่อของ 2 คนนะคะ ก็คือคุณกับสามีนะคะ อย่างแรกนะคะที่คุณสามารถใช้ได้นั่นก็คือเอกสารการเช่าที่อยู่ หรือว่าการเช่าบ้าน การเช่าอพาร์ตเมนต์ หรือถ้าใครที่เป็นเจ้าของบ้านนะคะ ก็เอาเอกสารที่เป็นชื่อเจ้าของบ้านไปยื่นให้เขาได้เลยค่ะ หรือเอกสารบิลค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าโทรศัพท์ที่เป็น landline นะคะ fixed line ที่มีชื่อของคุณ 2 คน หรือจะใช้เป็นเอกสารจากธนาคารนะคะ ที่เรียกว่า คลิปนะคะ relevé d'identité bancaire อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เอกสารตรงนี้มันก็เหมือนกับเอกสารตะกี้ที่บอกไปนั่นก็คือเอกสารการยืนยันที่อยู่ ก็ใช่ค่ะ คุณสามารถใช้เอกสารชุดเดียวกันนั้นได้เลยค่ะ คือจุดสำคัญเลย แค่จะต้องเป็นการยืนยันที่อยู่ และจะต้องยืนยันว่าคุณกับคุณสามีหรือคุณกับคุณภรรยาเนี่ยใช้ชีวิตร่วมกันค่ะ พอได้เอกสารครบแล้วนะคะ ก็จะต้องกรอกฟอร์มหน้าตาอย่างนี้ค่ะตาดาม โอเค เตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วเซ็นแล้ว ก็จะถึงวันที่เราต้องไปยื่นเอกสารนะคะ ก็เอาเอกสารไปยื่นทั้งหมด เขาก็อาจจะมีคุยอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ไม่ได้มีสัมภาษณ์อะไรไม่ได้เหมือนกับการขอบัตร10 ปีที่จะมีการสัมภาษณ์ อันนี้อีกแล้วคือกรณีเขตของปุ้มนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาแชร์ ชุดคำถามในการขอบัตร 10 ปีนะคะ ซึ่งเขตปุ้มเนี่ยถามอย่างรุนแรงมาก ถามเยอะมาก เดี๋ยวจะมาแชร์ในวิดีโอต่อไปนะคะ หลังจากที่ยื่นเอกสารเสร็จนะคะ เราก็จะได้เป็น récépissé ค่ะ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เอกสารตัวนี้นะคะ บางเขตเนี่ยก็จะมีอายุ 3 เดือนบ้าง 6 เดือนบ้าง แล้วแต่ว่าเขตนั้นเนี่ยมีผู้อพยพมากไหม มีคนมาต่อ carte de séjour มากไหม เขาต้องใช้เวลานานไหมในการทำบัตร อย่างเขตของปุ้มเนี่ยจะมีอายุ 3 เดือน แต่ถ้าเรามีแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ในช่วงที่เราถือ récépissé อันนี้อยู่นะคะ และบางทีเนี่ยการเดินทางกลับเข้าฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะหลัง récépissé อันนี้หมดอายุนะคะ ก็ให้คุยกับเจ้าหน้าที่ préfecture ค่ะว่าขอ récépissé 6 เดือนไปเลยค่ะ อันนี้ก็ทำมาแล้วนะคะ ก็ขอมาแล้วสามารถจัดการได้ อันนี้ก็เป็น trick เหมือนกันนะคะ แล้วแต่เขตแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะอนุญาตหรือเปล่านะคะ ทีนี้นะคะก็กลับบ้านก็มารอข้อความให้ไปรับบัตร titre de séjour นะคะ บางเขตเขาก็จะส่งมาเป็น SMS บางเขตเขาก็จะส่งมาเป็นเอกสารจดหมายค่ะ ซึ่งใน SMS หรือว่าในจดหมายเนี่ยเขาจะระบุไว้เลยว่าคุณจะต้องซื้อ timbre fiscal หรือ อากรสแตมนะคะ เรียกเป็นภาษาไทยอากรสแตมสามารถซื้อได้บนอินเทอร์เน็ตตามลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ หรือสามารถซื้อได้ที่ร้าน tabac ก็คือร้านขายบุหรี่นั่นเอง พอซื้อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเอกสารยืนยันว่าคุณซื้อแล้วก็แค่ปริ้นไปให้เขาค่ะ ราคาก็คือ 225 ยูโรค่ะสำหรับบัตรใบแรก พอวันที่ไปรับบัตรนะคะ เขาก็จะให้บัตรคุณมาแล้วเขาก็จะยึด récépissé คืนไปนะคะ วันที่ไปรับบัตรจะต้องเอาพาสปอร์ตไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่า เธอนี่แหละเป็นเจ้าของบัตร titre de séjour ตัวจริง เราก็จะได้เอกสารตัวนี้มาด้วยค่ะ เรียกว่า attestation de remise ซึ่งต้องเก็บไว้เลยค่ะ สมมุติในกรณีที่เราทำ carte de séjour หายนะคะ เราก็สามารถเอาใบนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะทำ carte de séjour ให้เราได้อย่างรวดเร็วนะคะสำหรับคนที่ทำ carte de séjour หายนะคะ จะขอไปทำใหม่ได้ที่ préfecture ค่ะเขาเรียกว่า duplicata ค่ะ แต่จะต้องจ่าย ค่าทำใหม่เท่ากับการทำเลยก็คือ 225 ยูโรค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เก็บบัตรไว้ให้ดีค่ะ อย่าให้มันหายเนาะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำ titre de séjour หรือว่าการปีแรกนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามวิดีโอต่อไปนะคะ จะมาแชร์คำถามในการสัมภาษณ์ carte de résident หรือว่า titre de séjour 10 ans ก็คือบัตร 10 ปีนั่นเองนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย À bientôt.
Just do it, do it right, just do it, just do it right, do it right, do it right, just do it, do it right, just do it, do it right, just do it, just do it right, do it right.